สวัสดีครับ ผมไทน์คนชิคๆส่วนข้างๆผมก็คือ แฟนไทน์ครับ <laughs> โอเคปะวันนี้ คุณอยู่กับเราพี่ไตเติ้ลนะ วันนี้ บอกก่อนเลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะ วันนี้อัดคลิปคลิปเนี้ย เพราะว่าเมื่อคืนน่ะ ฝันว่าไปดูสารวัตรเตะบอล ที่ท่าพระจันทร์ <laughs> ที่แคมปัสท่าพระจันทร์ แคมปัสท่าพระจันทร์คือมหาลัยไหนเอ่ย ทุกคนรู้ดี อือฮะ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว โอเค คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่แคมปัสท่าพระจันทร์เนาะ แล้วไทน์อยู่คณะไหน ใช่ ไทน์อยู่คณะนิติศาสตร์ สารวัตรอยู่คณะไหน ใช่ สารวัตรเป็นหนุ่มรัฐศาสตร์ โอเคปะ เข้ากันมากเลยอะ อารมณ์แบบเขาเรียกอะไรคะ เป็นรัฐมนตรีเนาะ รัฐมนตรีแล้วก็อะไรคะ ผู้พิพากษา อะไรอย่างเงี้ยหรอ อือฮะ ได้นะคะ ได้ได้ ได้อยู่นะ โอเค วันนี้พี่ก็เลยจะมา เอ่อ รีวิวว่า คณะทั้งหมดอะ แล้วคณะอื่นอะ คณะอื่นมีอะไรบ้าง แล้ว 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 คือ คือคณะอื่นที่ท่าพระจันทร์อะ มีอะไรบ้าง โอเคปะ โอเคไหม โอเคไหม พี่กำลังดูอยู่ กำลังดูอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ หนึ่ง แน่นอนเลย คือคณะนิติศาสตร์ สอง แน่นอนเลย คือคณะรัฐศาสตร์ สาม แน่นอนเลย คือคณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชี สี่ คณะศิลปศาสตร์ ทุกคนนึกคณะไหนออกอีกบ้าง เฮ้อ ได้โปรดช่วยพี่ด้วย ทำมาหากิน พี่เข้าเว็บแล้วของ ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ธรรมศาสตร์ไม่ได้ทายอินแต่อย่างใด แต่ว่าพอดีว่าพี่ฝันเองค่ะ พี่ฝันเอง <laughs> พี่ฝันว่าพี่ไปดูสารวัตรเตะบอลที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ แล้วพี่ก็ยืนอยู่ตรงนั้น เป็นหนุ่มนิติใส่กางเกงบอล เป็นใส่เจอร์ซี่เนาะขาสั้นๆ เออแบบ ใช่ป่ะ เมื่อคืนใครดูบ้าง อี พี แปด นะคะ สรุปวันนี้จะมารีวิวหนัง หรือว่าจะมารีวิวเรื่องเรียนคะ โอเค โอเค เอาพี่กลับมาแล้วก็ได้ มีนิติศาสตร์ มีรัฐศาสตร์ มีเอ่อพาณิชยศาสตร์และการบัญชี แล้วก็มีศิลปศาสตร์ แล้วก็ ลืมได้ไง เธอจะลืมได้ไง ก็ในชีวิตจริงวินเมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร เรียนที่คณะเศรษฐศาสตร์ ที่ท่าพระจันทร์ค่ะทุกคนค่ะ อ่า แล้วก็มีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ แล้วก็มีคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา ก็คือเป็นทางแบบ anthropology ถัดมาก็คือเป็นคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ก็คือนิเทศนั่นเอง อ่า ถัดมาทุก น้องอาจจะไม่เข้าใจอะไรคณะวารสารศาสตร์ ใครจะมานั่งอ่านวารสารตอนนี้ค่ะ นะคะ ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือให้มันอัปเดตเทียบเท่ากับจุฬาได้ เราก็จะเรียกว่าเป็นนิเทศธรรมศาสตร์ แต่เขาไม่ใช่ค่ะ ชื่อเขามีชื่อ เขาตั้งชื่อเขามาอย่างนั้น โอเคปะ แล้วก็มีวิทยาลัยนวัตกรรม วิทยาลัยสหวิทยาการ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์โอเคไหมอ่าฮะส่วนเอ่อในนี้ก็คือจะเป็นคณะเนาะพี่นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดฮะโดยประมาณ โดยประมาณก็จะมี แปด บวกสามอ่าฮะแปดคณะบวกกับสามวิทยาลัย วิทยาลัยน้องบางทีอาจจะคิดไม่เข้าใจอะไรวิทยาลัย คือน้องอาจจะได้ research แล้วดูเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไรเอ่ย คือถ้าพูดว่าเป็น college เนาะ คืออย่างในส่วนของดนตรีใช่ปะ เขาก็จะเรียกว่า College of Music มหิดล University อ่าโอเคปะในส่วนของอินเตอร์ที่มหิดลเราก็จะเรียกว่าเป็นมหิดล University International College เหมือนกัน โอเคไหมโอเคไหมคือคือจะไปเรียกเป็นวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล คือทำเป็นเอ่อแค่วิทยาลัยหนึ่ง ซึ่งวิทยาลัยนั้นเป็นอินเตอร์หมดเลย อันนั้นคือของมหิดลทำแบบนั้น โอเคไหมโอเคไหมแต่วันนี้เราอยู่ที่ท่าพระจันทร์ไง เราจะพูดเรื่องอื่นมากไม่ได้ เราจะออกนอกเรื่องไม่ได้ เรามีเวลาให้ ห้า นาที โอเค นิติศาสตร์ นิติศาสตร์มีเอ่อที่แนะนำของหลักสูตรปริญญาตรี พี่จะพูดแค่ปริญญาตรีนะ เพราะว่าปริญญาโทส่วนใหญ่ก็เรียนที่ท่าพระจันทร์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นอินเตอร์ด้วย ภาคภาษาไทยด้วย เป็นภาคพิเศษด้วย ภาคปกติด้วยคิดว่า อ่ะ โอเค อันดับแรกก่อนนิติศาสตร์มี แอล แอล บี ทำตัวน่ารักน่ารัก โอเคปะนิติศาสตร์ก็จะมี แอล แอล บี ในส่วนของรัฐศาสตร์ แอล แอล บี เนี่ยเป็นชื่อย่อ เป็นคือมาจากภาษาละติน น้อง Google เอา <laughs> คือเป็นอะไร legal legum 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 อะไรเนี่ยแหละ เออ ลองดู baccalaureate ก็คือประมาณว่า bachelor โอเคปะ ถัดมาก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ จะพูดอย่างอื่นก่อนได้ไง ก็ในเมื่อนี่เป็นไทยไง แล้วสารวัตรก็อือฮะเพื่อน <laughs> เพื่อนเราไงอือฮะก็ต้องรัฐศาสตร์ก่อนสิ คณะอื่นก่อนไม่ได้อือฮะรัฐศาสตร์ก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น บี ไอ อาร์ บี ไอ อาร์ เป็น Bachelor of อะไรคะ International Relations ใช่ปะ Bachelor of Arts in International Relations โอเค มีรัฐศาสตร์แล้ว ถัดมาเออพลาดไม่ได้ เพราะว่าคณะนี้เขาแบบเลิศมากเออสาวคณะนี้แบบเออใช่ปะอ่า ใช่ปะที่เพื่อนทายพาไปไง <laughs> ที่เพื่อนทายพาไปไง เมื่อ อี พี แปด <laughs> เมื่อวานนี้ ก็คือเป็นในส่วนของนิเทศ ก็คือวารสารศาสตร์ นิเทศก็คือวารสารศาสตร์ของธรรมศาสตร์ก็จะมีอินเตอร์ด้วยในปริญญาตรีนะ มีหนึ่งหลักสูตร แต่ว่า ในส่วนของศิลปศาสตร์เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะหน่อย ศิลปศาสตร์ มีเอก C C ก็คือ Southeast Asian Studies ที่พี่สกายวงละวีเพิ่งส่ง วิทยานิพนธ์ปริญญาตรีเพิ่งจะ เออฮีฮีน่าจะจบปีนี้แล้วน่าจะรับปริญญาปีหน้าคิดว่านะทุกคน แล้วก็ เอ่อศิลปศาสตร์มีเอกอีกหนึ่งเอกก็คือเป็น British and American Studies โอเคไหม อันนี้ก็จะเรียนเป็นอะไรครับ British ก็คืออังกฤษแล้วก็อเมริกัน โอเค ถัดมาก็จะเป็นคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี อันนี้แบบไม่พูดไม่ได้ เมื่อกี้พี่พูดไปหรือยังอะ พาณิชยศาสตร์พาณิชยศาสตร์และการบัญชี บี บี เอ ธรรมศาสตร์เออคือดังมาก ดังมาก คือเป็นสถาบันแรกที่ได้เขาเรียกว่าคือเป็น three crowns เออคือมันจะเป็นรางวัลอะระดับโลกอะได้มาจากสามรางวัล พี่ไม่แน่ใจว่าอันนึงน่าจะเป็นเอ่อยุโรป ยุโรปแน่นอน ยุโรป แล้วก็เป็นอังกฤษ อีกอันนั้นจะเป็นออสเตรเลีย คิดว่านะสามรางวัลที่แบบหลักสูตรดีเด่นที่เอ่อ องค์การระดับนานาชาติอ่ะเขาเขาให้การยอมรับว่าแบบเป็น business school ที่ดีอือฮะมีสามเขาเรียกว่า three crowns อือฮะในส่วนของจุฬาจะได้อีก crowns หนึ่งที่เพิ่งได้รับไปเป็น ก็เลยได้เป็นแต่คนละคนละ crowns กัน โอเคปะ เออลึกไปไหมเนี่ยลึกเกินไปละลึกเกินไปละ บี บี เอ ที่ธรรมศาสตร์ก็จะมีบัญชี แล้วก็จะมีเรียนเป็นบริหารธุรกิจ มีเอก Marketing เอกอะไรเอ่ย เอ่อ Finance อ่ะโอเค ถัดมาก็จะเป็นคณะเศรษฐศาสตร์ ไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร เรียนที่นี่เออเราเรียกย่อๆว่า บี อี บี อี เออเป็นเด็ก บี อี โอเค บี อี นะคะ อ่าฮะ แล้วก็ เอ่อ พี่กำลังดูอยู่ ในส่วนของวิทยาลัยนานาชาติ ปรีดีพนมยงค์อ่ะ พร้อมปะ ปรีดีพนมยงค์ อ่ะ ตอนนี้พี่เข้าอยู่ อู้โหลดเร็วมากอินเทอร์เน็ตวันนี้ เอ่อ มี ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว เออ ใช่ พี่ก็คิดอยู่แต่ว่าพี่ไม่กล้าพูด เดี๋ยวมันจะผิดไง พี่ไม่อยากตัดคลิป อยากจะให้คลิปนี้แบบ ไร้รอยต่อ ทอเต็มผืน หลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ สัมผัสใหม่แห่งการนอน โอเค แล้วโตโต้นี่คืออะไรเอ่ย รายการตีท้ายครัวไงคะเออ tie-in ได้นะคะ โอเค เข้าเรื่อง เข้าเรื่องเหอะ เข้าเรื่อง ออกนอกเรื่องน้ำเยอะละ อือฮะ ก็วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มีจีนศึกษา มีอินเดียศึกษา แล้วก็มีไทยศึกษา โอเค สามอัน ซึ่งไทยศึกษาเนี่ย นักศึกษาจะต้องไปเรียนที่ เออเขาเรียกอะไร U of London ด้วย อ่า เลิศป่ะ เลิศป่ะ อ่าฮะทำ double degree ได้ คือส่วนใหญ่แล้วที่เป็น international program เนี่ย น้องขอปรึกษากับคณะปรึกษากับอาจารย์ แล้วก็ถ้าอยากทำเป็น double degree ทำได้อือฮึโอเค โอเค บี เอ เอส พี่ไปแล้วอ่าฮะ บี บี เอ นี่ก็พี่ก็ไปแล้ว กฎหมายธุรกิจอ่าฮะกฎหมายธุรกิจ แอล แอล บี พี่ก็ไปแล้วอือฮะ บี ไอ อาร์ สารวัตรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สารวัตรนะคะ พี่อธิบายน้องไปแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อในส่วนของเอ่อวิทยาลัยสหวิทยาการ เดี๋ยวนะ พี่ไม่อยากให้คลิปนี้ยาว แต่พี่จะรีบๆเอานะ พี พี อี อ่ะ จริงด้วย อยู่ในส่วนของวิทยาลัยสหวิทยาการ สหวิทยาการ College of Interdisciplinary Studies โอเค มีหลักสูตร พี พี อี พี พี อี อือฮะเป็นหลักสูตรที่เขาเรียกอะไรอ่ะ นายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะเรียนหลักสูตรนี้ของไทย เออ นายกรัฐมนตรีของไทยส่วนใหญ่จะเรียนหลักสูตรนี้ เออ เดี๋ยวนะ พี่หาไม่เจออะ พี พี อี มันย่อมาจากอะไร พี่ต้องเจอสิ พี่ต้องเจอได้แล้ว พี พี อี พี พี อี แล้วก็เขียนด้วยทำ T U A C T H P P E T U A C T H น้องเห็นปะพี่ search พี่ search ได้ละ เจอละ อ่า ใช่ เป็นปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ ปรัชญาก็คือเป็น philosophy P ตัวแรกคือ philosophy P ตัวที่สองคือ politics แล้วก็ E ตัวถัดมาก็เป็น economics ถูกต้องแล้ว อันนี้สหวิทยาการแล้ว แล้ววิทยาลัย เออเขาเรียกอะไร College of Innovation ฮะ ไม่ได้ คลิปนี้จะต้องครบไง College of Innovation T U A C T H T U T U T U นะคะ T U นะคะ วิทยาลัยนวัตกรรมมีหลักสูตรอะไรบ้าง พี่จะรีบให้น้องดูนะ สิบเอ็ด นาทีละ สิบสองละ สิบสองละ <laughs> College of Innovation สำหรับนักศึกษาประจำสมัครเข้าศึกษา โอเค สมัครเข้าศึกษา ทุกคนเห็นด้วยกันปะ สมัครเข้าศึกษา รับสมัครนักศึกษาปริญญาตรี อ่ะฮะ คลิปนี้พูดเฉพาะปริญญาตรีที่ท่าพระจันทร์อ่ะฮะ มีในส่วนของเอ่อ หลักสูตรลูกหลักสูตรอ่าเป็นปริญญาตรีการจัดการมรดกวัฒนธรรม และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อ่าอีกหนึ่งอันคือทั้งหมดมีสามอันนั้นหนึ่งใช่ไหม ถัดไปสองก็คือนวัตกรรมการบริหารสามก็คือนวัตกรรมและการแปรรูปทางดิจิทัล หลักสูตรนี่ไงพอเข้าหลักสูตรเราก็จะเจอแบบเยอะอ่ะ อือฮะ เป็นหลักสูตรนานาชาติไหม เออพี่ก็มีคำถามหลักสูตรนี้เป็นนานาชาติไหมเขาไม่ได้เขียนว่านานาชาตินะ แสดงว่าน่าจะเป็นหลักสูตรภาษาไทยแล้วก็เป็น โครงการพิเศษแต่ตั้งอยู่บนแคมปัสท่าพระจันทร์โอเค แล้วมีอีกหนึ่งหลักสูตรที่พี่ไม่สามารถไม่พูดไม่ได้ ก็คือพี่ต้องพูดอือฮะ เพื่อนพี่ก็จบที่นี่ก็คือเป็นหลักสูตรเอ่อเขาเรียกอะไรคะตรีควบโทเนาะตรีควบโท Integrated ไอ บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม พี ใช่เขาเรียก ไอ บี เอ็ม พี Integrated Bachelor and Master Program ฮะ เอ่อเป็นปริญญาตรีคือ ตรีควบโทบัญชีก็ได้หรือเป็นตรีควบโทบริหารก็ได้ โอเคไหมโอเคไหมเรียนที่ท่าพระจันทร์เอออาจารย์ มีความขยันมากเลยอะที่จะเปิดหลายหลักสูตรนะคะ บี บี เอ นะคะคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มีหลักสูตรสอนเยอะมากที่สุดที่ท่าพระจันทร์อะจะว่าไปแล้วก็นะ ถือว่ามีหลักสูตรสอนเยอะที่สุด โอเค วันนี้ก็ เอ่อเท่านี้แล้วกันอ่าฮะวันนี้ก็มารีวิวในส่วนของแคมปัสท่าพระจันทร์อ่าฮะ ก็ ติดตามดูเอ่อ Together the Series นะขั้นกูนะเพราะเราคู่กันฝากด้วยนะคะโอเค วันนี้เอ่อเขาเรียกอะไรนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนเอ่อถ่ายคนชิคๆทำตัวน่ารักน่ารัก โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ